ปลาปักเป้าสองตัวชวบที่ดีที่ว่ายน้ำไปด้วยกัน ที่ดีที่ว่ายน้ำใกล้ๆกันดบุมดบุมดบุมระวังน้ำจะตำเอาดบุมดบุมดบุมเราเป็นปลาปักเป้าไอตัวของเราจะมีน้ำชวบเวลาจะว่ายน้ำก็จงระวังให้ดีเฮ้เราเป็นปลาปักเป้าไอตัวของเราเป็นแบบนี้ ระวังให้ดีเดี๋ยวน้ำมันจะตำตับตับที่ดาดีดาดับตะบุมตะบุมตะบุมปลาปักเป้าสองตัวชูบที่ดีที่ว่ายน้ำไปด้วยกัน ที่ดีที่ว่ายน้ำใกล้ๆกัน ระวัง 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 น้ำจะตำเอา